อีคีย์บอร์ดมึงไม่เห็นรีบนี้เลยวะ
เฮียรีบจบนะ 2 ทุ่มนะบุกวันเลยพี่ไปเลยสั่งมาเลยเร็ว
นี่อ่ะ ดูเลือดด้วยนะเกินมา
พบระเบิดแล้ว
ไม่เกินไม่เกิน เลือดตีเท่าไหร่อ่ะเช็คด้วยเลือดอ่ะ
ร้อยเดียว <coughs> ร้อยเดียว เฮ้ยเกิดหรือเกิดหรือกล่องที่วางบัง แล้วเกิดมัน บาเลตมั้งหรือสไนไม่รู้
พี่วางเหรอ
เออที่วาง
ที่วาง ข้างหน้าเนี่ยนะ
เออ ปาเบิดปะล่ะ
เอาเลย
เออหอกอ่ะ
ปาร์ตี้
ยังอยู่บนอยู่แล้วเนี่ยยังไม่โดนเลยเนี่ย
ที่วางโดนโดนโดนอักอัก
ไม่มี เฮ้ยอยู่ขวาเนี่ย
เฮ้ยทางเกิดเต็มเลยทางเกิดเต็มเลยเฮ้ยโอ้โหหน้าบีหนึ่งตัวหน้าบีหนึ่งตัว
ฟันนะไป
หน้าบีแล้วทางกลาง สาม
เฮ้ยหน้าบีเจ็บแล้วไปแล้วไปลึกแล้ว แล้วกลางตัว กลาง
เฮ้ยเขารีบกว่าเราอีกว่ะเอก เออเขารีบกว่าเราอีกว่ะ
เออ
เอาควันมา
ตรงนั้นอะ
เอ็กเจอกลาง
ตายแล้วเอกตาย
เอ้ยกลางทางเกิดสองตัวทางเกิดกลางทาง
กูเจ็บน้อยเดียว
เออ
เกิดสองตัว
ทางเกิดวะ
หน้าบิวสองตัวเลย
ตายแล้วเอก เออตายแล้ว
หน้าพี่ตัวหนึ่ง
วางเลยวางเลยถอยไปช่วยกลางวิวดูกลางวิวดูกลางวิวดูกลาง
73กล่อง กล่องกลางนะ
เหมือนสองตัวปะเนี่ย
กล่องกลางกับเกิดกล่องกลางกับเกิดเกิดตัวหนึ่ง
ไปมาทางกลางตัว
เลย
ตาย
ตายเหลือเกิดเหลือเกิด
เกิด70
เออเจ็บแล้ว
23 เล่นกี่วินเนี่ย5เหรอ
รัดบีเลย
ลัดบี
นี่รัดบีว่ะ
งงเลยกู ยัง
ไปหน้าบีหน้าบีตายหนึ่ง
โดนระเบิดวะ
เนิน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 กลางเนิน กลาง
ตายหนึ่ง
ป้องกันให้ถึงที่สุด
กลางระวังหลังอะ ตัวนี้อยู่ไหนอะ
เฮ้ยหลังมาหลัง มาแล้วอยู่ขวามือกลางอะอยู่หลังชั้นอะไอ้ ตรงกลางเลยนะ เออแถวนั้นแหละ เฮ้ย โอ้โห
อืมไม่ต้องละ
เอกันตัวเดียวอะเอกันอยู่กระถางอะไอยอยู่ตรงล็อบอะ
ต้องสลับด้วยเนี่ย
สลับดิ
เฮ้ย
แอมบิดโดน
มันดันปะวะ
แอมบิดโดนยาวอะ
ไอ้มันดันมาแล้วไอ้ซ้าย
เออ โอ้ยห่านเอ้ย ถอยไม่ได้แล้วอ่ะ
เฮ้ยยาวพี่ เรายาวยาวอร่อยนะ ยังวะอยู่ประมาณ
ที่ขึ้นมาไม่ได้เหรอ
ได้
เนี่ยอยู่หน้าพี่เนี่ยตัวหนึ่ง
แม่งรื้อผมว่ะพี่
ตัวเชื่อมเอสองตัว ตัวนึงที่
อีกตัวหนึ่ง70
บิวอยู่กับพี่ว่ะตัวหนึ่ง เอาปะ
อะไรนะพี่
หน้าอยู่กลางหน้าพี่อะตัวหนึ่งแล้วก็อยู่หน้าบีตัวหนึ่งอยู่กลางซ้ายตัวหนึ่งเอาตัวนี้ก่อน ตายแล้วหลังหันไปดูหลังหันไปดูหลังบิวบิว
หน้าบีกับกลางอะไรถูกแล้วหน้าบีเชื่อมเออ่ะ
เออหยุดหน้าพี่เนี่ยตัวหนึ่งเชื่อมเอตัวหนึ่งแล้วก็หน้าบี หน้าบีอยู่ตรงกล่องหน้ากลางอยู่กล่องเอากล่องปะเอานี่ดีกว่ากลางเนี่ยกลางตรงกล่องเนี่ยถ่ายไปเลย
บิว
ไอชิบหายแล้วโหลโหล
User in your channel timed out.
ไอ้บิวหลุด โหลได้ยินพี่ป้าบิว
ได้ยินแล้วพี่ในเทียนไม่ยิน
เออ มาเอาไอ้นี่ดีกว่า มาเอากลาง
มันอยู่หน้าบีตัวไหม
เออ มาเอากลางแล้วถ่ายลงไปเลย มาอยู่กล่องเนี่ยตัวหนึ่ง ถ่ายเนี้ยตัวหนึ่ง
อ่า เฮ้ยอยู่เนี่ยข้างหน้าพี่เจ็บแล้วรถเหลือง
โอเค
ขวาแล้วพี่ไอ้
หลังรถเหลือง
เฮ้ยที่วางพี่ที่วางที่วางซ้าย เต้นก่อนเต้นก่อนเต้นได้เต้นได้
อีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่งหน้าไม้หน้าไม้อีกตัวนึง
เกิด
เฮ้ยอยู่เนี่ยขวา
บิว เต้นก่อนเต้นก่อนบิวเต้นก่อนบิว
ป้องกันให้ถึงที่สุด
รีบจบเต้นก่อนอย่าเสียวิน
ไอ้สัส
อีกนิดเดียวก็ชนะแล้ว
ขอมายาว
กลางกลางโอ้
โอ้ยกลางตัวหนึ่ง สองตาย
ระวังเชื่อมเอ
ยาวหนึ่งตัวยาวหนึ่งตัวเฮ้ยสัตว์มันยิงกูสัก27ตายกูด้วย
ผมเจ็บอยู่
ไล่ตี
เฮ้ยมาโอ้โห
เฮ้ยยาวยาวเลยยาวเลยยาวเลย
ไอ้มันอยู่ที่เดิมเนี่ย
แป๊บนึงแป๊บนึงช่วยยาว
โอ้โหเหลือ 19 19 19 ยาวสอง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 
ซ้ายมือเนี่ยมาแล้วมาหลังสองนะ มาบีสอง
ยาวสองยาวสอง
ยาวสองเหรอ
ถึง เออยาวสอง
ยาวสองบีสองเดิน
หลังดันมาสองอ่ะ
โหไม่ตายวะ
เอได้ ไม่เดินได้นะเนี่ย
พี่อะ เดินไปตลบหลังได้
ไปเกิดแล้วตัวหนึ่ง
บิวบิวบิว
เฮ้ยเขาเกิดตัวนะ ยังอยู่ตัวหนึ่ง
บิวใจเย็นบิวใจเย็นถอยมาถอยมาระวังกลางบิว
เดินได้เนี่ย
เฮ้ยบิวมึงถอยมาดิถอยมาระวังกลางบิว
ไอ้เอามา
เออรู้แล้ว
มาลงมาดิ
มันลงมาดิ ยาวสองบิวเข้าไปได้วิ่งเลยกลับเลย
หน้าบี
มันเข้าไปหลังตัวนะเว้ย
หน้าบีอยู่ไหน
ไม่มีหน้าบี
ไม่มีแล้วใช่ปะโอเคแล้วก็ยาวเคลียร์
เออก็อยู่ มียาวสองก็เข้าเกิดเราไปอีกหนึ่งอ่ะเมื่อกี้
เออเขาเกิดตัว
มันอยู่ห้องเห็ดเราอ่ะ
กอไก่อะ
เดี๋ยวพี่ดูทางนี้
วางระเบิด C4 สำเร็จรีบมาป้องกัน
ตายตัว
สวย
เฮ้ยมาหลัง ยาวตัวตาย
ยาวยาวเออ
อีกตัวไม่เห็นนะ
เก็บเสียง
มาทางไงอ่ะ
ยัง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 
ยัง
ไอ้เต้ถ่ายรูปด้วยนะถ่ายรูปคนนึงไอ้กลางมากลางมากับพี่ไอ้
เก็บเสียงกลางมาทางพี่19 19 19 19หน้ากล่อง
แย่งกันกดมา
กล่องใสไอ้ยิงได้กล่องใสฝั่งนั้นน่ะไม่ใช่
แต่ปึ๊ก
ทะลุฝั่งนั้นน่ะ
มาแล้วไอ้ที่เดิมที่ยิงเมื่อกี้
พอวัดก็
19
เขาข้างหน้านี่เลย
ขวาไอ้
จอบอจอบอ19
เปิดเต็มลูกอ่ะ
เริ่มด้วย
ยัง
ไอ้มันก็รีบเหมือนกันพี่เชื่อผมเลย ไอ้
ว่าไงพีท ว่าไงลูกพี่
เดี๋ยวกูเล่นไวเลสให้
โคตรหวาน
กูไม่เล่นกูเล่นไม่เอาไม่เอากูไม่เล่นกล
เดี๋ยว โคตรหวาน
ยิงไม่โดน กูไปเล่นไอเดฟนู่นไอ้ควายวัดเอเชียเทคกันไป ไม่เอา
เฮียอะไรกูซีแซดไอ้สัตว์
เออไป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 เล่นนู่นนี่ XSHOT ไปไม่ใช่ไม่ใช่ผิดเกมไล่สัตว์
กดดี กดเลยตี้ก็ดีแล้วเดี๋ยวไม่ทันกี่โมงแล้ววะ
นี่มึงเห็นกูเล่นกลเหี้ยกว่านี้อีกไอ้สัตว์ไอ้สัตว์
กูไม่เฮี้ยกว่าอีกว่าคนเนี่ยเมื่อกี้
โอ้หมาไม่แดกเลยเดี๋ยวนี้เล่นทุกวันนะเว้ยแต่ยิงหมาไม่แดกเลย
หมาไม่แดกเลยสัตว์
โดนกินยับ ไปไม่อยู่นะเมื่อคืนอ่ะได้บึ๊บเลย
เฮ้ยอย่าบอก
โดดหลบโดดหลบยังกันเจ้า รอดไปได้ไงมาแล้วลงมากลางตัวนึง โอ้ตายเลย กลางตัวนึงกลางขวาตัวนึงตายยังอ่ะ
ไอ้เสียงวิ่งมาบีตัวมาบีตัว อยู่ขวาขวาเลยอ่ะ
ชั้นขวาสองตัว
สองตัวแล้วขวาสองตัวโดดมาซ้ายแล้วตัวหนึ่ง
สามตัวสี่ตัวทางนี้หมดแล้ว สี่ตัวสี่ตัว
ปล่อยได้ปล่อย
ปล่อยเลยปล่อยเลย สองตัวเนี่ย
อยู่เต้นไปเลย
ถอยแล้วถอยแล้วถอยแล้ว
เอายังไงอะห้าเอายังไงอะห้า
เผือได้
ขวาขวาเอ้ย
สองตัวเลยในบีอยู่ชั้นล็อกแรกตัว
ชั้นสองตัวเลย
ขวามือ
ชั้น
ขวามือ
ซ้ายซ้ายไอ้ซ้ายไอ้อะ
ล็อกแรก
ซ้ายซ้ายนะซ้าย
ชั้นล็อกแรก
ล็อกอะล็อกอะล็อกแรก ในชั้นอะ
มันได้ยินไหมเลยเฮียปิดเสียงก่อน
อยู่ชั้นสองชั้นสองแล้ว ชั้นสองฝั่งซ้ายอ่ะ ไม่ใช่เด็กชั้นสองดิตรงนี้ไม่มีชั้นสอง
รู้แล้วนะเงียบๆดิ
อ่ะ ต้องยิงตรงปูนอ่ะไอ้แถวๆปูนอ่ะ
เขาแทงก่อนมาอีก เปิด
จบเลยป่าวะ
จบแล้วไง
เล่นให้จบอ่ะเล่นให้จบวิน
โอ้โห
โอ้โหยังต้องเล่นให้จบอีกเหรอ มาวิ่งไปให้ไม่ฆ่าเลยไม่ได้ยินบ้างเหรอ
วิ่งใส่เหรอ
เฮ้ยอย่าเลยอย่าเลยพี่เผื่อมันเก็บแต้มแบบนั้นอ่ะ แบบหักลงอ่ะ
ยาวมาสองยาวมาสองยาวมาสอง ยาวมาสองยาวสามยาวสามยาวสาม
ยาวยาวหมดเลยวิว
ตัวนึงยาวตัวนี้ละลายเปล่าขวาพี่
ลองเหล็กไว้ เอง
ท้องเหตุท้องเหตุ
ไหน
ท้องเหตุหน้าไม้หน้าไม้ขวาที่หน้าขวา คน
ปืนคุย ปืนแม่งเหมือนจะดีนะไอ้เหี้ย
ทำไหมล่ะ
ตังหมด
ปืนเนี้ยดีปืนเนี้ยดีปืน SP อ่ะ SP ได้อยู่
กินแล้วก็ไปกิน
หมดแล้วไม่กินแล้ว
ตังบีนะ
โอ้โหไม่ตายในกลางประตูกลางเก็บแล้ว
บีมาแล้ว เช็คอยู่เช็คอยู่
ยาวเลยวิ่งยาวเลยเต้ ทางบีอ่ะหน้าพี่ตัวนึง
ไม่มาแล้วกลับไปแล้ว
โอ้เรียบร้อย16 16กลาง16กลางไอ้ลงไปทางกล่องเฮ้ยไม่ต้องกล่องลงปลาตรงเนินอ่ะได้เลยตัวเดียว
โอ้พี่ไอ้สองตัว
อะไรพี่
เฮ้ยมาบีสอง
ลงกลางแล้วลงกลางแล้วลงกลางข้างหน้าบีแล้ว
โอ้โห มาบีสองตัวแล้วเนี่ย อีกตัวตี้ที่วาง
ซ้ายตัวนึงเต้
โอ้ยตี้หลังหลัง
โอ้โห20
ปืนแม่งดีนะแต่เลือด
พี่มาเต้นกลางดีกว่าพี่ไม่ต้องไปตรงนู้นแล้วมันนี่จบโอ้โห
แต่ตรงกลางเมื่อกี้ก็อยู่กลางนะ
นี่อยู่ที่อยู่กลางนี้ดิอย่า
มีคนมาดูตรงนี้แทนพี่อะเด็กใครคน
ใครไปดูไปอยู่ท้องเนี่ยทำไม
เดี๋ยวมาอีกแล้วห้องอ่ะในห้องบีตัวนึงเนี่ย
บีนะ
มาแล้ว
โอ้
โหสาม
บีบีอบีหมดเลย
โอ้บีสามตัวเข้าแล้ว
กลางกลางไอ้กลาง
เออสวย
ที่วางบี
ตัวไม่เห็นนะเห็นแค่สามตัว
อะไร
ที่วาง
ที่วางบีวะเนี่ย
ที่วาง
รอแป๊บนึง
หลังที่วางปะวะ
เห็นเข้ามันไปเห็นที่วางที่วาง
ยิงได้หลังที่วาง
เฮ้ยอยู่ในที่วางไหม
เฮ้ยเหลือ4เหลือ4 16ที่วาง
โอ้ยเฮียเหลืออะไรเนี่ย
16 16หลังวางอยู่วางให้ยาวยิง
วางให้ยาวยิงไง
เออนั่นแหละ
อ่ะห้ามาทำไมอ่ะฮะเมื่อกี้
ตีไม่เอาปืนแล้วตีไม่เอาปืนแล้ว
ก็ตอนแรกนึกว่าพี่ว่า
คนรั่วเลยบอกมาแล้วข้างหน้าข้างหน้า
มันถ่ายมาตอนแรกจะปาระเบิดจะระลือแม่
วิ่งสะดุ้งเลยเมื่อกี้กู
เฮ้ยเหลือ6 นาทีเร็วๆดิ
บ้านแล้วโหดจัง
อ้าวธรรมดา
เล่นบ้านคุณไปกัน
เออทำมาเลย
วิ่งเร็วๆเด็กโอ้ ไม่ใช่
ผมไม่ได้เตี้ยสู้นี่
อ้าวแล้วแต่
เฮ้ยมาอีกแล้ว
เฮ้ยยาวเต็มเลยยาวเต็มเลยยาวเต็มเลย
บีไม่เห็นเลยนะ
ยาวเต็มเลยโอ้โหแม่งเลยยาวสี่ตัว
บิวปล่อย
ครบเลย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 
ยาวสี่
โอ้เข้ามาแล้ว
เขายิง
เข้าไปแล้วเอ็ก
ยาวผมเข้าไปแล้ว
ไม่ไหวไม่ไหว
นัดเดียวตายพี่
เอาไม่ไหว
คุณสไนคุณอยู่ข้างในตายตายตายอย่างงี้ตายดิ
ตี้ไม่ถอยมาก่อนนะถ้าถอยมา
ไม่ได้ว่ะ
ได้อยู่
เจมบีอีกแล้ว
ช่วยไอ้ก่อน
บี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 
ดูไว้ตี้ดูไว้
เฮ้ยลงกลาง2 B3 เปล่า
มีตัวเอ็กต้องรื้อว่ะไม่งั้นบิวโดน
ข้ามแล้วบิว
เออตายแล้ว
เฮ้ยมีกลางอีกพี่ไอ้
อีกตัวล็อกแรกตัวเดียว
ถอยแล้วถอยกลางอีก
แล้ว
กลางตายกลางตายกลางตาย
ถอยไปแล้วถอยไปแล้ว
ไปช่วยบิวนี่ไงพี่มาช่วย
ช่วยไอ้ที่ช่วยผมก่อนผมอยู่ใกล้สุด
แล้วแต่
ไอ้ยี่พวกวิ่งหนีกูเฉยเลยเห็นกูยิงตายตัวอีกตัวสองตัวแล้วพวกวิ่งหนีเฉยเลย
แล้วแต่
ไปเลยเนี่ยเร็วไปแล้ว
จะไม่อาบ